สวัสดีทุกคนนะครับ ผมมันม่วงนะ ไม่ได้มาถ่ายคลิปค่อนข้างนานนะฮะสำหรับมันม่วงนั่นเองเนาะซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกมใหม่นะคนดู เป็นเกมที่มีชื่อว่า Five Nights TD นั่นเองนะครับ หรือ Five Nights at Freddy นะ ก็ธีมมันก็คือเกม Five Nights Freddy นั่นเองนะครับนะบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะทำมาค่อนข้างดีนะคนดูคือมันค่อนข้างที่จะเหมือนต้นฉบับมากนะครับ ในหน้าล็อบบี้นะ แล้วก็ตัวละครนะครับ คือแบบโคตรเหมือนเลยนะ ใครที่ดูหนังมาหรือซีรีส์มาเนี่ยก็จะรู้นะครับว่าตัวละครมันค่อนข้างที่จะเหมือนมากนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยนะ แล้วก็ตามด่านเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเข้าธีมของเจ้าในเกมนี้ด้วยนะคนดูเนาะอะไรๆก็เหมือนค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตัวละครก็เหมือนเอาเรื่องเลยนะครับเนาะก็จะเป็นแบบว่าแนว TD นะคนดูแนว Tower Defense นะคนดูนะ ก็มีให้เราสุ่มตัวละครนะคนดูนะครับนี่นะ ใช้1,000นะครับเอ้ย100นะเรียก1ทีนะครับ เดี๋ยวเราลองเรียกกันดู นะครับ นี่ก็จะได้ตัว ไม่ธรรมดามานะครับ แต่จริงๆมันคือธรรมดานะครับผม <laughs> ก็ได้ตัวมาประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ในแบบก็มีอะไรให้ทำค่อนข้างเยอะนะครับ นี่มีตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นเหมือนจะเป็น index เนาะก็เป็นให้ดูตัวละครนะครับเนาะ อันนี้เป็นทางไปเอเลนนะคนดูนะ ทางนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นทางไปเล่นนะคนดูนะครับ แล้วก็จะมีเหมือนโหมดใหม่นะคนดูเป็นโหมดคล้ายๆโหมดเสริมนะ ตรงนี้นั่นเอง เป็นเหมือนโหมดอีเวนต์นะ ก็ทำมาค่อนข้างสวยเลยนะคนดูนะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวเรากลับกันก่อนนะ รับของก่อน ก็จะมีให้รับของเลยนะคนดูนะ ก็สลับ UI นะคนดูก็จะมี 3 อันนะสลับข้างล่างทางซ้ายนะ มีรับของนะครับ เช็คเป็นรายวันนะคนดูเนาะ มีเขาเรียกอะไร อันนี้ก็จะเป็นรับของรายชั่วโมงนะคนดูมันจะมีเวลาบอกนะ ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็มีตั้งค่านะ สามารถปิดเพลงได้นะคนดูนะครับ แล้วแต่เราเลย นั่นเองนะ เปิดเพลงก็ได้อันนี้ แล้วก็ปิดได้นะคนดูเนาะประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตรงนี้นะคนดู อันนี้เป็นตัวละครของเรานะครับ ว่าเรามีตัวละครอะไรบ้างนะครับ มีBattle Pass นะคนดู เกมนี้มี Battle Pass ด้วยเนาะนะครับ มีสายฟรีกับสายเติมนะ แล้วก็มี trade reroll นั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันสักหน่อยนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็มีเจ้า unit อยู่ที่ 2 ตัวนะคนดู มีเจ้า ไอตัวหมีในเนื้อเรื่องนะ แล้วก็เพื่อนของมันนะครับไอลูกเจี๊ยบนะคนดูนะครับสองตัวนี้เนาะ ตามเนื้อเรื่องเลยนะคนดูตามเนื้อเรื่องเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันดูสักหน่อยแล้วกันนะครับเนาะโอเคครับคนดูสำหรับใครที่อยากได้ตัวละครใน Toilet Tower Defense เนี่ย ผมขอแนะนำเว็บนี้นะคนดู Bew PaKorn นั่นเองนะครับนะสำหรับเว็บนี้นั่นเองนะครับมีตัวละครใน Toilet Tower Defense ให้เราเลือกซื้อเลือกหากัน มากมายนะครับนะ โดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยได้ปรับราคามาใหม่นะครับ โคตรถูกนะครับผมนะ อย่างเช่นเจ้าตัวนี้นะครับแบ็กแมนตึงๆนะครับ สามารถกรอกข้อมูลและสั่งซื้อได้เลยนะคนดูนะ นอกจากนี้นะครับก็ยังมี map Anime Defender นะ มีตัวละครหลายๆตัวให้เราเลือกซื้อเลือกหากันมากมายนะครับนะ อย่างเช่นโกโจซาโตรุตัวตึงนะครับผมนะนอกจากนี้ก็ยังมี map Skibidi Tower Defense ให้เราเลือกซื้อเลือกหากันอีกด้วยนะครับผม บริการดีส่งไวปลอดภัย 100%นะครับผมนะ ต้องร้านนี้นะครับ Bew PaKorn นะ มาเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับผม อ๋อ มันเป็นลิฟต์นะคนดูมา เราต้องเข้าลิฟต์มานะ แล้วก็มีเวลาบอกนั่นเองนะครับเนาะ มาโอ้เป็นแบบเอฟเฟกต์ลงลิฟต์เลยนะคนดูนะครับ teleport เนาะ ก็ใครที่เคยเล่นเกม Five Nights Freddy มาเนี่ย ก็จะกลิ่นไอก็จะคล้ายๆกันนะครับ บอกเลยว่าคิดถึงนะ อ๋อมี1คืนด้วยนะคนดู มีคืนที่ 1 คืนที่ 2 นะครับ ผมเล่นคืนที่ 1 ไปแล้วนะ ก็บอกเลยว่าใช้ได้นะ เดี๋ยวเราจะไปลุยคืนที่ 2 กันนะครับ ก็จะของก็จะต่างกันนะ เงินก็เพิ่มขึ้น โอเคเรากด go กันเลยนะครับ เราจะเริ่มอัตโนมัตินะ เป็นโหมดง่ายนะคนดูนะครับนะ เข้ามาในเกมกันแล้วนะคนดูนะครับ โอ้ UI ค่อนข้างลื่นเลยนะคนดูนะ อันนี้น่าจะเป็นทางที่มอนจะออกมา อุ้ยสองทางเลยเหรอ ตาแรกเองก็มาสองทางเลยไงน้องชาย เดี๋ยวเราจะวางเจ้าตัวเป็ดก่อนนะคนดู ตรงนี้เลยนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ นี่นะ damage เริ่มต้นของเจ้าตัวเป็ดเนี่ยอยู่ที่ 25 นะคนดูเนาะ บอกเลยว่าตึงชาติ นี่ปาไปแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะวางเจ้า Five Nights Freddy ตรงนี้เลย นี่นะครับ เป็นเหมือนคล้ายๆยิงปืนนะคนดูเจ้าตัวนี้เนาะ ยิงปืนแบบตึงๆนะครับผม นี่นะครับ โอเค อัพขั้นแรกเนี่ยอยู่ที่ 800 นะสำหรับเจ้าตัวไก่อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราอัพกันเลยนะ โอ้ damage เด้งไป 30 นะคนดู ระยะ 10 แล้วก็ cooldown 2นะครับเอ้ยมีตัวถือดาบด้วยเหรอเอ้ยตีเร็วจังอ่ะเอ้ย เฮ้ยเอา โอเครอดนะคนดู เดี๋ยวเราขายทิ้งเลย เดี๋ยวเราว่าเริ่มวางตัวเยอะๆเลยนะคนดู มันจะได้ช่วยกันนะครับ เฮ้ยหลุดอีกแล้ว ยิงมัน ผมว่าวางตัวเนี้ย work นะ เพราะว่ามันตีเร็วนะครับ ไอตัว เนี่ยตัวเนี้ยไอตัวยิงปืนอะ มันค่อนข้างเก่งเลยนะตัวเนี้ย ตัวเริ่มต้นนะคนดู โอเคเดี๋ยวเราจะอัพลูกเจี๊ยบกันต่อนะคนดูใช้1,200นะ เรียบร้อยนะครับ ก็ damage เนี่ยเด้งไป 30 นะครับ แล้วก็ cooldown ระยะอยู่ที่ 12 นะ cooldown ที่ 2%นั่นเองตีช้ามากนะตัวนี้ลูกเจี๊ยบเนาะ เวลาเราอัพเนี่ยมันจะมีฐานตรงนี้นะครับ เป็นเอฟเฟกต์สีด้วยนะครับ เวลาเราอัพเต็มปุ๊บ มันจะเป็นสีแดงนั่นเองนะครับนะ ตอนนี้เนี่ย damage อยู่ที่ 30 นะครับ cooldown ที่ 14 นั่นเองเนาะ เดี๋ยวเราจะวางเจ้าตัวนี้ให้เยอะๆเลยนะคนดู ไอตัวยิงปืนนะคนดูนะ เจ้าหมีเฟดดี้นั่นเองนะ ตัวนี้ได้เก่งนะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวเราจะอัพเจ้าหมีเฟดดี้กันนะ มาดูกันเนาะคนดู โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาอัพเจ้าหมีเฟดดี้กันนะอุ้ย เริ่มต้นมา damage 20 นะครับ ระยะอยู่ที่ 10 นะ cooldown ที่ 1 นะครับเนาะ โอ้ยผมมองว่ามันตีเร็วกว่าเจ้าตัวเป็ดอีกนะโอเค up ขั้นแรกอยู่ที่500เรียบร้อยนะ damage เด้งขึ้นไป25นะครับระยะ12นั่นเองเนาะอ้าวเอ้ยมีตัวเป็ดอยู่ข้างนู้นด้วยคนดูดูดิเป็นแบบซอมบี้นะโอเค up อีกขั้นเลย750นะครับ damage อยู่ที่30นะคนดูนะ up อีกขั้นหนึ่งเลย1,200นะ เรียบร้อยนะครับก็มีแค่4เวลนะคนดู damage อยู่ที่30นะระยะ15 cooldown ที่ 0.75 นั่นเองนะคนดูนะบอกเลยว่าโคตรตึงนะครับผม เกมนี้เนี่ยสามารถ auto skip ได้ด้วยนะมุมซ้ายนี่เลยนะครับแล้วก็ข้าม wave อัตโนมัติเนาะ นะครับบอกเลยว่าตึงๆโอ้มาถึงด่านที่2เนี่ยมันก็ออกมา2ทางเลยนะคนดูนะตอนแรกเนี่ยออกมาทางเดียวนะครับเนาะ โอเค up ไปนะสำหรับลูกเจี๊ยบโอเคตอนนี้ up ตันทุกตัวแล้วนะไม่รู้ไหวหรือเปล่านะคนดูเพราะว่า monster เราก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคนดูนะครับ ไม่รู้จะสู้บอสไหวไหมนะเกมนี้เนี่ยมีบอสด้วยนะคนดูมันจะเป็นบอสตัวใหญ่ๆออกมาให้เราแบบโจมตีด้วยนะบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะตึงนะคนดู เฮ้ย โอ้เยส นี่ เจอบอสไอ้นี่นะคนดูบอสอะไรเนี่ยมันเป็นน่าจะเป็นเค้กนะคนดูบอสเค้กเนาะ เลือดเนี่ย2,300นะคนดูนะสำหรับบอสเค้กนะครับบอกเลยว่าโคตรเท่นะคนดูนะครับไม่รู้ไหวหรือเปล่า แต่น่าจะได้อยู่นะคนดู โอเคโอ้ตรงนี้มันไม่โดนอ่ะ โอเคเดี๋ยวเขาขาย เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ชนะแล้วเนาะนะครับบอกเลยว่าโคตรตึงนะคนดูนะนี่นะครับก็จะได้ในส่วนของเหรียญมานะแล้วก็ได้พวกของพวกอะไรมานะครับเนาะ ตาหนึ่งก็ได้มาเยอะพอสมควรนะ ประมาณ101นะคนดูเนาะ นะครับ โอเคเนาะเกมนี้เนี่ยมีโค้ดด้วยนะคนดูผมจะทิ้งโค้ดไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับก็สามารถเอาไปใส่ได้นะใส่ ในส่วนของมุมข้างล่างนะคนดูนี่มุมตรงนี้นะ นี่ตรงนี้ นะครับกดที่ตั้งค่านะคนดูแล้วก็มีโค้ดแล้วก็ไปกดใส่ได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะแล้วมีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่ผมชอบมากนะคนดูตลาดนะครับนี่มันเขียนว่าพ่อค้าเดินทางนะคนดูเราสามารถซื้อ unit ได้นะคนดูก็คือมันจะสุ่ม unit ออกมาให้เราซื้อได้เลยนะครับเราไม่ต้องไปหาสุ่มนะบางทีเราสุ่มเกลืออะไรอย่างนี้เราก็ไม่ได้นะคนดูอย่างเช่นผมอยากได้ตัวนี้ ผมก็ซื้อได้เลยในราคา500นะ ซึ่งผมจะไม่เอานะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยหน้าตามันไม่ค่อยเท่อะจริงๆก็อยากได้สักไอตัวเนี้ยไอตัวนี้น่าจะเป็นตัวเงินนะถ้าเดานะครับ ราคาอยู่ที่ 1,000 นะคนดูนะครับอยากได้มากกว่า นะครับสำหรับไอตัวนี้เนาะโหมดไอนี่นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีอีกโหมดหนึ่งนะคนดูเป็นในส่วนของสุ่ม trade นะพวก unique อะไรเงี้ยน่าใช่นะคนดูนะครับเดี๋ยวเราลองเลือกดูนะเอาเป็นเจ้าตัวนี้เห็นปะ เป็นพวก unique พวกอะไรเงี้ยมีเพิ่ม damage เพิ่มระยะความเร็วจำกัดเวลาเงาแล้วก็มีพวกไอ้นี่ 0.01 นะครับบอกเลยว่าโคตรตึงนะ ก่อนที่เราจะไปลุยนะครับเดี๋ยวเราจะสุ่มเล่นอีกสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับก็จะมีตัวระดับหายากนะคนดูเดี๋ยวเราสุ่มเลย100 นะครับโอ้โหเกลือ ผมว่าผมซื้อไอตัวนั้นน่าจะแจ่มกว่า นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเราไปลุยกันต่อเลยละกันนะ ไปครับเราเลือกที่ ด่านแรกนะคนดูมาครับตอนนี้เข้ามาในเกมแล้วนะคนดูนะครับก็น่าจะ2ทางเหมือนเดิมนะโอ้โห3ทางเลยละน้องโอ้โหน้อง เอ็งเอาพี่3ทางเลยไง อย่างนี้พี่จะเหลืออะไรละน้องเอ้ย3ทางเลยไง โอ้โห โอเควางเจ้าไก่ไปนะแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับ วางแบบรัวๆนะคนดูนะครับผมว่าผมวางจากตรงนี้ดีกว่าเนาะ ให้มันช่วยตอด ช่วงแรกเนี่ยผมว่าเน้นเจ้าตัวปืนเนี่ยน่าจะไม่เลวนะคนดูเพราะว่ามันค่อนข้างเก่งนะสำหรับเจ้าเฟดดี้นะคนดู นะครับ โอเคอัพไปก่อน1ขั้นนะ น่าจะเข้าฐานไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามาอัพเจ้าเฟดดี้ตรงนี้นะครับโอเค แล้วก็เดี๋ยวมาวางเจ้าเฟดดี้เพิ่มตรงนี้อีกสักตัวนะครับแล้วก็มาวางเพิ่มตรงนี้อีก โอเควางอีกนะครับไม่รู้ว่าบอสออกมาทางไหนนะ ถ้าออกมาทางซ้ายเนี่ยยุ่งเลยนะครับเพราะว่าเราต้องขายพวกนี้ทิ้งให้หมดเลยเนาะ โอเคครับตอนนี้ก็ได้ทำการวางเจ้าตัวละครหมดแล้วเนาะเหมือนจะมีตัวละครใหม่มานะคนดูเป็นเจ้าเพดดี้นะเพดดี้เป็นแบบซอมบี้นะคนดูเดินแบบ พี่กองกอยเลยนะคนดูดูดิ นะครับเลือดอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย750นะเราจะไหวหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับโอ้โหมาเป็นกองเลย โอ้โหรอดหรือเปล่าปิด auto skip ไม่ทันแล้วเนี่ยดูทรงแล้ว น่าจะแพ้นะคนดูดูทรงแล้ว นะครับ ตัวละครเราน่าจะกากอยู่นะผมคงต้องไปฟาร์มเงินแล้วก็มาสุ่มตัวละครเจ้าๆมาลงนะครับดูทรงแล้ว โอเคเลือดอยู่ที่ 7,500 นะคนดูนะ รอดหรือเปล่าวันนี้ เราขายแล้วก็วางขายวางนะคนดู แต่ตัวนี้ระยะไม่ถึงแล้ว โอเค เอามัน ขายวางขายวางขายวางนะคนดูนะ ครับ โอเค ชนะไหมเนี่ย น่าจะไม่ชนะนะคนดูนะ ชนะไหม ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเคชนะอยู่นะคนดูโอ้แต่บอกเลยว่าโคตรที่จะเหนื่อยนะสำหรับตานี้นั่นเองนะครับผมเนาะโอเคครับโดยรวมเกมนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสนุกนะครับผมเนาะแล้วก็เป็นอะไรที่ผมชอบมากนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่เล่นเกมนี้มาตั้งแต่เด็กๆเลยนะไอเกม Five Nights Freddy เนี่ยผมก็เลยพอรู้จักตัวละครบ้างนะครับแล้วก็ดูหนังมันด้วยนะก็เลยค่อนข้างที่จะอินนิดหนึ่งนะครับแต่ก็เกมนี้ก็แอบเล่นยากนิดหนึ่งนะก็ต้องหาตัวละครที่เก่งๆไปเล่นนั่นเองนะครับโอเคใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub นะครับใครที่อยากให้ผมทำเกมนี้ต่อก็ Comment บอกผมได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำเกมนี้ต่อนะโอเค คลิปนี้ไปนะครับบ๊ายบาย